สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 235 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 235 วันนี้ก็คือ อัปเดตความสัมพันธ์และอัปเดตความคืบหน้าของครอบครัวไบรท์วินค่ะ ค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตกันต่อดีกว่านะคะ ที่เราอัปเดตกันไปคราวที่แล้วที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องวินกดฟอล IG ของน้องไบรท์แล้วที่ท่านกดไลค์รูปที่ IG ของน้องไบรท์แบบรัวๆเป็นพันๆรูปในวันก่อน และน้องไบรท์เองก็ได้มากดฟอลพวกท่านทั้งสองแล้วเช่นกันใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันต่อค่ะ ว่าหลังจากนั้นมีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะทุกคนค่ะก่อนอื่นพี่ชมต้องขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งคู่ ที่ได้รับรางวัลจากงาน Thailand Actor Award in Japan 2021 ด้วยนะคะ คืองานนี้น้องๆคว้ามาได้ 3 รางวัลค่ะ คือน้องไบรท์คว้ารางวัล Best Actor และน้องทั้งคู่ก็คว้าอีก 1 รางวัลก็คือรางวัล Best Couple และรางวัล Best Drama จากซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series ค่ะทุกคน โอ้ยตายตายตายซีรีส์เรื่องนี้ความดังความปังคือ The Best และเป็นอมตะจริงๆค่ะ ขนาดเวลาผ่านมาแล้วเกือบ 4 ปี ซีรีส์เรื่องนี้ยังคงตระเวนคว้ารางวัลจากงานต่างๆ อยู่เลยค่ะ มันไม่มีซีรีส์เรื่องไหนเหมือนเรื่องนี้จริงๆนะคะ เพราะเรื่องอื่นๆเขาจะได้รางวัลก็เฉพาะในปีที่ซีรีส์ on air หรือในช่วงที่ซีรีส์กำลังเป็นกระแสอยู่เท่านั้น แต่สำหรับซีรีส์เรื่องนี้คือปังตลอดกาลจริงๆ เพราะซีรีส์จบไป 3 ปีแล้ว แต่ทั้งตัวซีรีส์และตัวนักแสดงเองยังคงตระเวนรับรางวัลกันแบบรัวๆอยู่เลยค่ะทุกคน ไม่ใช่มีแค่งานนี้นะคะ ที่น้องทั้งคู่ได้รับรางวัล น้องทั้งคู่ยังได้รับรางวัลคู่จิ้นแห่งปี จากการโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2021 อีกด้วยค่ะทุกคน คือคู่นี้ปังสุดอะไรสุด แค่เป็นไบรท์วินเท่านั้นทุกอย่างคือปังตลอดกาลจริงๆ เพราะทั้งซีรีส์ทั้งตัวของน้องทั้งคู่เองก็คือหนึ่งในใจของทุกคนมาตลอดเลย แม่ขอแสดงความยินดีกับหนูทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอให้พวกหนูปังๆดัง ๆ แบบนี้ตลอดไป ขอให้พวกหนูเป็นที่รักของทุกๆ คนตลอดกาลและขอให้พวกหนูรักกันไปจนตราบนิจนิรันดร์และอยู่เคียงข้างกันไปแบบนี้ตราบนานเท่านานเลยนะ เจ้าแฝดของแม่ ค่ะและอีกอย่างที่ต้องแสดงความยินดีก็คือตอนนี้ยอดฟอล IG ของน้องวินถึง 8 ล้านฟอลแล้วนะคะทุกคน โอ้ยปังแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ แม่ขอแสดงความยินดีกับยอดฟอล 8M ของหนูด้วยนะคะเพชรเต้าของแม่ ค่ะ พอแฟนคลับช่วยกันเทรนแท็กเพื่อแสดงความยินดีกับน้องวินบนทวิตเตอร์แล้ว น้องวินเองก็ได้มาทวิตขอบคุณแฟนคลับเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะทุกคน พอกดแปลภาษาแล้วความหมายที่น้องต้องการบอกแฟนคลับมันก็จะประมาณนี้ละค่ะ โอ้ยพอเห็นความหมายที่มันออกมาจากใจของน้องแล้วมันทำให้เราสัมผัสได้ทันทีเลยว่าแฟนคลับทุกคนมีความหมายกับน้องมากจริงๆและแฟนคลับคือลมใต้ปีกที่สำคัญให้กับน้องมากๆเลยค่ะทุกคนคือเป็น 8M ที่น้องผ่านอะไรมาด้วยกันกับแฟนคลับเยอะแยะเลยล่ะค่ะคือในวันที่น้องอ่อนแออ่อนล้าแฟนคลับก็คือส่วนเติมพลังให้กับน้องมาตลอดจริงๆเราจะอยู่ด้วยกันและจะผ่านอีกหลายๆอย่างหลายๆเรื่องราวไปด้วยกันเรื่อยๆเลยนะคะคนเก่ง ค่ะหลังจากแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องทั้งคู่กันไปแล้วเรามาอัปเดตความคืบหน้าของน้องกันต่อดีกว่านะคะคือเมื่อวันก่อนน้องวินได้อัพ3รูปนี้ลงที่ IG ค่ะพร้อมกับใส่แคปชั่นว่า Never forget who am I หรือที่แปลว่าอย่าลืมว่าฉันเป็นใครแล้วน้องก็ลบแคปชั่นนี้ทิ้งไปค่ะและแก้แคปชั่นใหม่เป็น Never forget who you are ที่แปลว่าอย่าลืมว่าคุณเป็นใครโอ้ยหนูลบทำไมอะลูกที่ลงว่าอย่าลืมว่าคุณเป็นใครเนี่ยจะบอกใครเป็นในๆหรือเปล่านะ แหมใส่ขาสั้นเชิ้ตขาวลงน้ำซะด้วยอันนี้ใช่ตอนที่ถ่ายฉากใน F4 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคนคือถ้าใช่ตอนถ่าย F4 จริงๆก็หายห่วงค่ะเพราะคนถ่ายอาจจะเป็นพี่ชายคนสนิทก็ได้ค่ะทุกคนคือไม่รู้อีฉันจะโฟกัสอะไรก่อนดีนะคะระหว่างสายตาที่เย้ายวนที่มองกล้องและขาขาวๆเนียนๆของน้องหรือสร้อยคอที่เซ็กซี่อยู่บนคออันงามระหงของน้องค่ะคุณขาคนอะไรจะเปียกหรือไม่เปียกจะแต่งเต็มหรือแต่งน้อยชิ้นก็มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆอยู่ดีงั้นไม่แปลกหรอกค่ะที่พี่คนนั้นเขาจะหวงนักหวงหนาหวงไม่หวงก็คิดดูนะคะพอคนน้องอัพรูปนี้ลงคนพี่ก็มาแปะหัวใจจองแสดงความเป็นเจ้าของทันทีเลยจ้า แหมพอน้องลงรูปที่ดูดึงดูดปุ๊บก็มาแปะหัวใจแสดงความเป็นเจ้าของปั๊บเลยนะพ่อ โอ้ยหวงเก่ง รูปนี้พี่ชายคนสนิทคงให้ผ่านแหละค่ะทุกคนเพราะน้องไม่ได้ถอดโชว์ยังใส่เสื้อผ้าครบทุกชิ้นอยู่เลยจริงไหมคะ ค่ะวันนี้คุณพ่อของน้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG เหมือนกันค่ะทุกคนซึ่งมันก็คือรูปของน้องวินกับน้องไอซ์พี่สาวของน้องนั่นเองค่ะคือรูปนี้คงจะถ่ายตอนไปถ้ำนาคากันแหละค่ะทุกคนแล้วพอคุณพ่ออัพรูปนี้ลงปุ๊บลูกเขยคนโปรดก็มากดไลค์แปะหัวใจให้ปั๊บทันทีเลยค่ะ โอ้ยไม่แผ่วจริงๆค่ะลูกชายฉันเนี่ยตั้งแต่พ่อตามมากดไลค์ให้รัวๆแถมตัวเองลงรูปปุ๊บคุณพ่อเขาก็มากดไลค์ให้ปั๊บทันทีตลอดแถมกดไลค์แบบไม่ให้พลาดเลยแม้แต่รูปเดียวจริงๆค่ะทุกคนค่ะพอคุณพ่ออัพรูปลงเสร็จปุ๊บน้องหมิงก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคนพอน้องหมิงลงรูปปุ๊บน้องไบรท์ก็มากดไลค์ให้ปั๊บเลยค่ะคุณขาตายตายตายมากดไลค์ให้ทั้งพ่อแฟนทั้งพี่แฟนเลยนะสุดหล่ออย่าแผ่วลูกอย่าแผ่วไปให้สุดกดไลค์ให้รัวถ้าหนูแผ่วหนูจะแพ้คุณพ่อตาเขานะเดี๋ยวจะหาว่าแม่ไม่เตือนนะครับโอ้ยมีความสุขจริงๆที่เห็นสองครอบครัวเขารักกันและเห็นเขาแสดงออกให้คนทั่วโลกได้รับรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวมันแน่นแฟ้นมากแค่ไหน ยังค่ะ ความแน่นแฟ้นมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน คือวันนี้คุณแม่ของน้องไบรท์ก็ได้กด follow IG ของคุณพ่อน้องวินด้วยค่ะทุกคน ตายตายตาย มันไม่ธรรมดาแล้วนะคะทุกคน จากเมื่อก่อนพวกท่านจะถ่ายรูปครอบครัวร่วมกัน ก็เฉพาะเวลาเจอกันตามงานต่างๆ เท่านั้น แต่มาวันนี้พวกท่านถึงขั้น follow IG กันแล้วค่ะคุณขา คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องวินก็ follow น้องไบรท์ใช่ไหมคะ คือที่บอกว่าคุณพ่อท่านเลือกคนที่ท่านจะ follow มันคือเรื่องจริงนะคะทุกคน เพราะท่านจะ follow เฉพาะคนในครอบครัวจริงๆค่ะ คือลูกเขยอีกคนท่านก็ไม่ได้ follow นะคะ แต่ท่านกลับ follow น้องไบรท์เรา แบบนี้จะไม่ให้พวกเราคิดได้ไงล่ะคะว่าท่านรักน้องไบรท์ของพวกเรามากจริงๆค่ะ แล้วน้องวินก็ไม่ได้ follow คุณพ่อกับคุณแม่ของตัวเองนะคะ แต่ follow คุณแม่ของพี่ไบรท์อะทุกคน เนี่ยคิดดูสิคะ พวกเขาให้เกียรติกับคนในครอบครัวอีกฝ่ายมากจริงๆ เดี๋ยวพี่ชมจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ ว่าระหว่างสองครอบครัวใคร follow ใครบน IG กันบ้าง เริ่มที่ IG คุณพ่อน้องวินก่อนเลยค่ะ คุณพ่อ follow คุณแม่ของน้องวิน แล้วก็ follow น้องวิน และ follow น้องไบรท์ follow น้องหมิง แล้วก็ follow น้องมิกด้วยค่ะทุกคน คือพอเห็นแล้วมันทำให้เรารู้เลยว่าท่านนับน้องไบรท์เป็นคนในครอบครัวด้วยแล้วจริงไหมคะทุกคน ค่ะ ส่วน IG ของคุณแม่น้องวิน ท่าน follow คุณพ่อน้องวิน follow น้องไบรท์ follow น้องวิน follow น้องหมิง แล้วก็ follow น้องมิกด้วยค่ะ ค่ะ และมาถึง IG ของคุณแม่น้องไบรท์กันบ้างนะคะ คุณแม่ follow IG คุณพ่อน้องวิน follow น้องไบรท์ follow น้องวิน แล้วก็ follow น้องหมิง แล้วก็ follow น้องมิกด้วยค่ะทุกคน ค่ะ มาถึง IG ของลุงหมูกันบ้างดีกว่านะคะ ลุงหมู follow น้องไบรท์ค่ะ follow คุณแม่น้องไบรท์แล้วก็ follow น้องวิน และ follow น้องมิกด้วยค่ะทุกคน ค่ะ มาดูที่ IG น้องบอสพี่ชายของน้องไบรท์กันบ้างดีกว่านะคะ น้องบอส follow น้องไบรท์ follow น้องวิน follow คุณแม่น้องไบรท์และ follow คุณพ่อน้องวินด้วยค่ะทุกคน ตายตายตาย แม้แต่น้องบอสยัง follow IG คุณพ่อน้องวินเลยอะดูเอานะคะว่าครอบครัวของน้องไบรท์เองก็ต้องรู้สึกดีกับครอบครัวน้องวินมากๆเช่นกัน ว่าไหมคะทุกคนค่ะ มาถึง IG ของน้องไบรท์กันบ้างนะคะ น้องไบรท์ follow คุณแม่ของตัวเอง follow ลุงหมู follow คุณพ่อน้องวิน แล้วก็ follow คุณแม่ของน้องวิน แล้วก็ follow น้องวิน follow พี่หมิง แล้วก็ follow น้องมิกด้วยค่ะทุกคนค่ะ และมาถึง IG ของน้องวินกันบ้างนะคะ น้องวิน follow IG เจ้าคนพี่ และ follow IG คุณแม่ของคนพี่ แล้วก็ follow พี่หมิง และ follow น้องมิกด้วยค่ะทุกคน ค่ะ มาถึง IG ของน้องหมิงกันบ้างดีกว่านะคะ น้องหมิง follow คุณแม่ follow คุณพ่อ แล้วก็ follow น้องวิน แล้วก็ follow น้องมิก และ follow คุณวอมสามี แล้วก็ follow น้องไบรท์ของเราด้วยค่ะทุกคน ค่ะ มาถึง IG ของน้องมิกกันค่ะ น้องมิก follow IG พี่วิน follow IG พี่ไบรท์และ follow IG พี่หมิง แล้วก็ follow คุณแม่ของพี่ไบรท์ด้วยค่ะทุกคน เนี่ยดูสิคะทุกคนความสัมพันธ์ของพวกเขาแนบแน่นมากจริงๆค่ะ ทั้งน้องวินและน้องมิกไม่ follow คุณพ่อคุณแม่ของตัวเองนะคะ แต่ follow คุณแม่ของน้องไบรท์กันทั้งคู่เลยค่ะทุกคน ส่วนน้องไบรท์ก็คือน่ารักมาก follow ทุกคนในสองครอบครัวเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราก็มารอดูกันนะคะ ว่าคุณพ่อของน้องวินจะมา follow IG ของคุณแม่น้องไบรท์หรือเปล่า เพราะตอนนี้คุณแม่น้องไบรท์ follow คุณพ่อแล้ว ไม่แน่นะคะ คนที่ 15 ที่คุณพ่อจะ follow บน IG อาจจะเป็นคุณแม่ของน้องไบรท์ก็ได้ค่ะทุกคนว่าไหมคะ ค่ะ วันนี้น้องไบรท์ก็ได้อัพ4รูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็อีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อน้องวินก็มากดไลค์แปะหัวใจให้กับลูกเขยตามเคยค่ะ คุณขาโอ้ยทำไมคุณพ่อถึงได้น่ารักขนาดนี้คะทุกคน คือท่านกดไลค์ให้ทุกรูปจริงๆ แล้วไม่ใช่แค่คุณพ่อนะคะ ที่มากดไลค์ลูกชายคุณพ่อก็ไม่พลาดเช่นกันค่ะ แหมมาแปะหัวใจจองไว้แบบนี้เป็นเพราะรูปนี้แฟนตัดผมใหม่แล้วดูหล่อน่ารักสดใสหรือเปล่านะ หรือเป็นเพราะว่าที่กดไลค์เพราะถูกใจในการถ่ายภาพของตัวเองกันแน่จ้าเจ้ากระตุย คนโดนถ่ายแอบยิ้มมีความสุขมากขนาดนี้สงสัยคนถ่ายให้คงจะเป็นคนรู้ใจแน่ๆเลยล่ะค่ะว่าไหมคะทุกคน ค่ะ และวันนี้เจ้าคนน้องก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG เพื่อโปรโมทน้ำหอมแบรนด์ใหม่ที่ตัวน้องเองเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะทุกคน โอ้ยตายตายตายน้ำหอมแบรนด์นี้กลิ่นคงจะเซ็กซี่เย้ายวนมากๆเลยนะคะ ดูจากการแต่งตัวและท่าโพสของพรีเซนเตอร์แล้ว มันช่างยั่วยวนและกล้าวใจซะเหลือเกินค่ะคุณขาโอ้ยตายตายอีฉันจ้องพรีเซนเตอร์น้ำหอมแบรนด์นี้แล้วรู้สึกเข่าอ่อนยังไงไม่รู้นะคะทุกคน มันรู้สึกหมดแรงยังบอกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ โอ้ยสงสัยยอดพรีน่าจะถล่มทลายแน่ๆค่ะงานเนี้ย เซ็กซี่ขยี้ใจขนาดนี้จะมีคนแอบหวงแฟนหรือเปล่านะ เพราะตั้งแต่น้องอัพรูปนี้ลงไปจนถึงตอนที่พี่ชมทำคลิปอยู่นี้ คนพี่ก็ยังไม่ได้มากดไลค์ให้น้องเลยนะคะ แต่คุณพ่อน้องวินมากดไลค์ให้ลูกชายด้วยค่ะทุกคน ท่านน่ารักจริงๆ support ทั้งงานของลูกเขยและงานของลูกชายตัวเองเลย แล้วคุณแม่ของน้องไบรท์ก็ได้มากดไลค์ให้ลูกสะใภ้คนโปรดด้วยนะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ถึงลูกชายคุณแม่จะไม่ไลค์แต่คุณแม่ไลค์ให้ลูกสะใภ้ที่น่ารักคนนี้ตลอดอยู่แล้ว ว่าไหมคะ ค่ะ มาถึงวันนี้กันบ้างค่ะทุกคน วันนี้น้องไบรท์ก็ได้อัพ 3 รูปนี้ลงที่ IG ด้วยนะคะ เพื่อเชิญชวนให้ทุกคนชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Prada กันในคืนนี้ค่ะ แล้วก็อีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อของน้องวินก็ไม่พลาดในการมากดไลค์แปะหัวใจให้ลูกเขยอีกตามเคยค่ะทุกคน โอ้ยคุณพ่อตามติดชีวิตของลูกเขยจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วน้องวินเองก็ได้อัพ 2 รูปนี้ลงที่ IG ของตัวเองเช่นกันค่ะ เพื่อเชิญชวนให้ทุกคนชมแฟชั่นโชว์ของ Prada ในคืนนี้เหมือนกันค่ะทุกคน แล้วคุณพ่อของน้องก็มากดไลค์แปะหัวใจให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนด้วยนะคะ พอเห็นน้องสองคนอัพรูปลง อีฉันก็กำลังคิดจะแซวอยู่พอดีว่าถ่ายรูปให้กันเองหรือเปล่า แต่ไม่ทันได้แซวแม่อีทหัวหน้าด้อมของเราก็มาค่ะทุกคน แม่อีทมาอัพ 7 รูปนี้ลงที่ IG และอัพคลิปนี้ลงด้วยนะคะ ตายตายตายเขาถ่ายรูปให้กันเองจริงๆค่ะคุณขาตายงั้นสิ่งที่เรากาวมาทั้งหมดว่าเวลาเห็นเขาลงรูปที่เราแซวๆกันว่าเขาถ่ายให้กัน มันก็คือเรื่องจริงนะสิคะทุกคน โอ้โห shipper กาวแม่นอย่างกับตาเห็น งั้นทุกอย่างที่เรากาวกันมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นความจริงทั้งหมดนะสิคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งไบรท์วินเป็นแฟนกันจริงไหมคะทุกคน โอ้ยว่าแล้วก็อิจฉาน้องวินนะคะ ที่มีช่างภาพส่วนตัว ถึงแม้เขาถ่ายให้แล้วเขาจะส่งรูปให้บ้างไม่ให้บ้าง แต่ยังไงยังไงก็ยังน่าอิจฉาอยู่ดีว่าไหมคะ โอ้ยงานของน้องๆก็ปังวิ่งเข้าหาแบบรัวๆ ทั้งงานพรีเซนเตอร์ทั้งงานซีรีส์ แถมความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็แน่นแฟ้นยันครอบครัวอีกต่างหาก มันจะมีอะไรที่ทำให้พวกเรามีความสุขได้เท่านี้อีกคะคุณขา นี่แหละค่ะความสุขของ shipper แค่ได้เห็นพวกเขามีความสุขและรักกันเพิ่มขึ้นในทุกๆวันแค่นี้ มันก็ทำให้หัวใจเราเป็นสุขและมีชีวิตชีวาแล้วล่ะค่ะ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ ช่วงนี้อิ่มอกอิ่มใจกันไหมคะ พวกเขาไม่มีงานคู่ แต่โมเมนต์มีมาไม่เคยขาด แถมยังแรงขึ้นจึ้งขึ้นเรื่อยๆอีกต่างหาก พี่ชมนี่คืออิ่มใจจนบรรยายออกมาไม่หมดเลยล่ะค่ะทุกคน งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้มาอัปเดตโมเมนต์ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีก พี่ชมจะมาเล่ามารายงานให้ทุกคนได้ฟังกันต่อค่ะ ไว้เจอกันและฟินกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ